ครับ สวัสดีครับบ้านไร่พารวยนะครับ คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาเสนอเกี่ยวกับเทคนิคการในการฉีดยาคุมนะครับ ในแปลงข้าวโพดนะครับ ที่เรา ปลูกนะครับ ก็แปลงนี้ผมปลูกเป็นข้าวโพดพันธุ์แปซิฟิกนะครับ789นะครับ ก็ จะมาพูดถึงเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการฉีดยาคุมเพื่อให้ได้ผลดีนะครับ คือ สำหรับผมนะครับ ผมจะทำแบบนี้ทุกปีนะครับ คือผมจะปล่อยให้หญ้า นะครับ พอผมไถแปรเสร็จนะครับ ผมจะปล่อยให้หญ้ามันขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะปล่อยให้ขึ้นแบบต้นอ่อนๆนะครับ แล้วก็ พอผมจะข้าวโพดเสร็จนะครับ ผมก็จะใช้เป็นยาฆ่าหญ้านะครับ ฉีดคุมไปเลยนะครับ เพื่อให้ต้น ของหญ้านะครับอย่างนี้ครับที่เห็นนะครับ คือเขาจะตายไปเลยพอ หลังจากนี้ กว่าหญ้าจะขึ้นมาใหม่นะครับข้าวโพดเราก็จะคุมพอดีนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น สักเดือนหนึ่งนะครับ เราก็จะมาฉีดไล่ร่องอีกรอบหนึ่งนะครับ ใช้ยาฆ่าหญ้าฉีดไล่ร่องอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราปล่อยให้หญ้ามันขึ้นนะครับ นี่ครับ ปล่อยให้หญ้าขึ้นเลยนะครับ ขึ้นแบบต้นอ่อนๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ พอหยอดข้าวโพดเสร็จก็มาตามฉีดยาคุมนะครับ หรือยาฆ่าหญ้าได้เลยนะครับ ผม นี่ครับ ที่พี่ๆเห็นเหลืองๆนี่ก็คือหญ้าที่ผมปล่อยให้ขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ฉีดก็คือเริ่มตายหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ข้าวโพดก็เริ่มงอกนะครับนี่ครับ นี่ครับ ผมหยอดไปประมาณวันที่13นะครับ วันที่13กรกฎานะครับ ก็3วันก็งอกแล้วนะครับ นี่ครับ เทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่า พี่ๆที่ เคยทำข้าวโพดมาแล้วเขาก็จะรู้กันนะครับ แต่สำหรับมือใหม่ บางคนก็จะมีปัญหาเรื่องการคุมหญ้านะครับ นี่ครับ ผมก็จะทำแบบนี้ทุกปีนะครับ ก็คือปล่อย ไถแปรเสร็จแล้วก็ปล่อยให้หญ้าขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ค่อยมาฉีดยาคุมทีหลังนะครับ มันจะประหยัดนะครับ ประหยัดในส่วนของ การฉีดยาตามร่องอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ได้ผลดีกว่านะครับ เพราะว่าบางทีเรามาฉีดตาม ไร่ร่องตามร่องข้าวโพดอีกทีนึงนะครับ เวลาหญ้ามันขึ้นนะครับ เพราะว่า พอเราฉีดแล้วบางทีละอองของยาฆ่าหญ้านะครับ มันไปโดน ต้นข้าวโพดนะครับ มันจะทำให้เสียหายนะครับ แล้วก็ต้นข้าวโพดอาจจะชะงักการเจริญเติบโตนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นแปซิฟิก789นะครับ หยอดได้3วันนะครับ ก็เริ่มงอกแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะมีบางส่วนที่ยังไม่ตายก็มีนะครับ เพราะว่าใช้รถฉีดบางทีอาจจะไม่โดนนะครับ ก็เดี๋ยวมาเดิน ฉีดใส่สะพายเป้ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ยาคุมมันก็มีหลายยี่ห้อนะครับ พี่ๆก็ลองเลือกดูเอาแต่ผมใช้เป็นยาฆ่าหญ้านะครับ เป็นยาฆ่าหญ้าที่เป็นแบบเผาไหม้นะครับ ฉีดนะครับ ก็เดี๋ยวนี้มันจะมียาฆ่าหญ้าที่ว่าฉีดแล้วตายทันทีเลยก็มีนะครับ ก็ราคาก็ประมาณ500นะครับ ประมาณ400-500ประมาณนี้นะครับ นะครับ เนี่ยไอ้ตัวนี้เป็นเครือก็ตายเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ยอดก็ขึ้นแล้วนะครับนี่เริ่มขึ้นข้าวโพดก็เริ่มงอกแล้วนะครับ789นะครับ ก็เดี๋ยวมาคอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็พอได้สัก10วัน ก็มาฉีดยาฆ่าหนอนอีกรอบหนึ่งนะครับ ใช้รถฉีดยาฆ่าหนอนนะครับ ป้องกันหนอนอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ยาฆ่าหนอนผมก็จะใช้เป็นของ อิมาเมกตินนะครับแบบเป็นผงนะครับละลายน้ำฉีดนะครับ ผม นี่ครับ เครือพวกนี้ก็ตายเหมือนกันนะครับนี่ ครับ ที่เป็นเถาแบบนี้ นี่ครับ แห้งตายแล้วนะครับ ผม ทีนี้ก็รอ ข้าวโพดงอกเต็มที่ก็ประมาณสัก10วันนะครับ ก็มาฉีดยาฆ่าหนอนอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ พี่ๆจะเห็นได้ว่า ตายทันทีเลยนะครับ พวกหญ้าขึ้นอย่างนี้นะครับ โอเคครับผมก็เป็นมาแนะนำนะครับ เทคนิคง่ายๆในการ ฉีดยาคุมเพื่อให้ได้ผลดีนะครับสำหรับในแปลงข้าวโพดนะครับผม ก็ยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมและติดตามจนจบคลิปนะครับ พี่ๆท่านไหนมี อะไรจะแนะนำนะครับ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็พร้อมที่จะรับฟังแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันได้ตลอดเวลานะครับผม สวัสดีครับ